อย่างอื่นทาน
จะเจอไม่บ่อย อีกอันหนึ่งอาจารย์เร็วขึ้น
เนาะ
มันสะสมในตับในไตไหมกินนานๆ เฮ้ยไตเรามีปัญหาหรือเปล่าตับเราเป็นไง
โอ้ pharmacokinetic อันนี้ทำหมดเรียบร้อย มัน half-life ไม่เกิน
อืม
เจ็ด ชั่วโมง มัน ขับออกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เขาทำวิจัยหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อ มันแสดงว่าถ้ากินนานๆนี่ไม่
ไม่มี มันมันไปปกป้องตับกับไตด้วยฮะ
เหรอ
ครับเป็น reno renoprotective effect เป็น hepatoprotective effect แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงคือตอนนี้ผมทำในสัตว์ทดลอง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นมะเร็งมะเร็งตับ แล้วตอนนี้มันมันดูเหมือนจะป้องกันมะเร็งตับได้
อืม
โอ้
จริงฮะเจ๊เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง <laughs> ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทำการทดลอง
สงสัยคราวหน้าต้องมาต้องมีภาคสอง เพราะว่าเรื่องงานวิจัย อันนี้คือเรื่องของงานวิจัยที่สำคัญคือคุณผู้ชมนี่คือของไทยนะครับ
งานวิจัย
คนไทยคิดเอง ถ้าฝรั่งคิดแล้วคงยุ่งหน่อย
วัตถุดิบจากไทยหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
วัตถุดิบก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับ มีโอกาสเราต้องมาคุยกันอีก เพราะว่าประเทศไทยเราเก่งด้านการเกษตร เราก็ต้องใช้อย่างเงี้ยครับ งานวิจัยเกษตรไปสู้เขา
ใช่ครับ
อเมริกาเก่งซอฟต์แวร์ใช่ไหมเขาขายโลกเราเก่งด้านนี้ก็ต้องไปสู้เขาเอาเงินเข้าประเทศช่วยคนไทยเรา
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับสองท่านนะครับมาร่วมรายการนะครับ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณวิสารขอบคุณคุณ
สวัสดีครับ